ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาอัปเดตทุเรียนต้นนี้นะครับ แต่เดิมต้นนี้นะครับเป็นทุเรียนที่อายุเพิ่งจะได้ ห้า ปี แล้วก็มีการออกดอกมา อ่าแล้วก็ทั้งต้นมีการออกดอกเพียงกิ่งเดียว และตอนแรกนั้นก็ปรากฏว่าต้นนี้เราอ่าตอนระยะที่เป็นหางแย้ดอกบานเป็นหางแย้ เราพลาดตรงที่เราลืมปิดน้ำมีอยู่วันหนึ่งเราลืมปิดน้ำในช่วงที่เป็นหางแย้ปรากฏว่าหางแย้นั้นร่วงกราวเลย เหลือมาเพียงสามลูก แล้วก็จากสามลูกนั้นก็ร่วงไปสองเหลือเพียงหนึ่งลูกนะครับ นี่คือลูกที่เหลือนะครับ อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆทราบว่าต้นนี้เป็นต้นที่เราทำการทดลองก็คือกรณีที่เขาออกดอกมาพร้อมกับแตกยอด แล้วเขามีมีการมาบานในเมื่อเป็นหางแย้เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมมีนาเมษาหนึ่งเดือนพฤษภาแล้วก็สิบห้าพฤษภานี่ถือว่าครบหนึ่งสองเดือนหก หกสิบวันวันนี้คือวันที่ยี่สิบสามมันเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับปรากฏว่าพอครบหกสิบวันเนี่ยต้นต้นนี้เขาแตกยอดออกมาเป็นครั้งที่สองอ่าเราสิ่งที่เราต้องการศึกษาก็คือว่ากรณีที่ทุเรียนแตกยอดออกมาพร้อมดอกและพอเขามาแตกยอดครั้งที่สองครบอายุหกสิบวันนี่มันจะบรรจบกันพอดีเลยก็หมายความว่าตอนที่เขามาแตกดอกในครั้งที่สองนี่ลูกทุเรียนก็อายุได้หกสิบวันแล้วโอกาสที่ลูกทุเรียนจะร่วงนั้นจึงน้อยมากเพราะว่าอายุหกสิบวันนั้นถือว่าหมดโอกาสที่จะร่วง จากสาเหตุที่การแตกยอดอ่อน อันนี้เราน่าสนใจมากเพราะฉะนั้นต้นนี้จึงเป็นต้นที่เราทำการศึกษานะครับ ในที่สุดต้นนี้ในที่สุดลูกนี้เขาก็เหลือไว้ให้เราศึกษาเราได้เรียนรู้อะไรเราได้เรียนรู้ว่ากรณีที่เขาแตกยอดออกมาพร้อมแตกดอกนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าระยะต่อมากว่าจะครบสามเดือนเขาถึงจะแตกยอดใหม่ออกมาเนี่ย ณวันนี้นี่มันหกสิบวันแล้วลูกเขาโตขนาดนี้แล้วแม้จะแตกยอดออกมาก็ไม่มีทางที่จะร่วงเพราะฉะนั้นปีหน้านี่เราจะทำอย่างไรให้ลูกให้ทุเรียนของเราแตกดอกออกมาพร้อมแตกยอดถ้าสามารถทำอย่างนั้นได้นี่คือบทเรียนที่น่าสนใจนะครับโอกาสที่จะร่วงหล่นในช่วงที่ตอนลูกเขาเท่ากับไข่ไก่หรือเท่ากับไข่เป็ดนะ ตอนนั้นนะ ส่วนใหญ่มันจะแตกยอดออกมาในช่วงนั้นเมื่อแตกยอดออกมาในช่วงที่ไข่ลูกเท่ากับไข่เป็ดหรือไข่ห่านเนี่ยส่วนใหญ่ลูกมักจะเบี้ยวแต่กรณีต้นนี้แตกยอดออกมาในช่วงที่ลูกเขาได้หกสิบวันแล้วเนี่ยชิวๆเลยสบายโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะนำเสนอท่านเป็นระยะระยะนะครับสวัสดีครับ